บทที่ 3987 ท้ายที่สุดแล้วแค่ฉายา ผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบน ก็เพียงพอที่จะสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วเหล่านักบูในโลกบูโบราณกลางแล้ว สำหรับพวกเขานักบูจากโลกบูโบราณบนนั้นน่าสะพรึงกลัวราวกับปีศาจสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาไม่เคยแม้แต่จะฝันถึง ดังนั้นแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบนเพียงลำพัง ไม่เช่นนั้นผู้นำนิกายโดยรอบจากโลกบูโบราณกลางก็คงจะไม่หวาดกลัวพอที่จะมาขอความช่วยเหลือที่นี่ และหลังจากได้เห็นพลังของหยางเฉิน ผู้นำนิกายเหล่านี้ก็กลับมามีสีสันอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เมื่อพวกเขาคิดว่าหยางเฉินจะถูกผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบนสังหาร พวกเขาก็เตรียมที่จะขอความเมตตาจากชายอ้วนไว้แล้ว ทันใดนั้นพวกเขาก็สงบลงและเฝ้าดูต่อไป หยางเฉินไม่สนใจสำหรับเขาแล้วการจัดการกับชายอ้วนน้อยและลูกน้องของเขาไม่สำคัญ ไม่ว่าปรมาจารย์นิกายเหล่านี้จะอยู่แถวนั้นหรือไม่ เพราะไม่มีผู้แข็งแกร่งโลกบูโบราณบนคนใดมีเลือดเนื้อติดตัวเลย ทันใด นั้นชายอ้วนน้อยก็พูดขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองจับจ้องหยางเฉิน ไอ้หนูแกคิดจริงๆ หรือว่าแค่ฆ่าเศษขยะนั่นแกจะแข็งแกร่งจริงๆ แกอาจไม่รู้ว่าพวกเราน่ากลัวขนาดไหน เห็นได้ชัดว่าชายอ้วนน้อยได้ปลดปล่อยทักษะวิชาจนพร้อมแล้ว และคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ หยางเฉินกลับไม่กลัวเลย รอยยิ้มของเขากลับกว้างขึ้น อะไรนะ แกคิดว่าแกแข็งแกร่งกว่าเศษขยะนั่นงั้นเหรอ ชายอ้วนน้อยขมวดคิ้ว ไอเด็กเวรถ้าอาจารย์ของแกอยู่ตรงหน้าฉัน เขาคงไม่กล้าทำท่าโอหังแบบนี้แน่ ถ้าเขารู้ว่าแกพูดกับฉันแบบนี้ ฉันเชื่อว่าเขาจะหักขาแกแน่ๆ พวกเราผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนนั้นสูงส่งและทรงพลัง พวกแกก็แค่ขยะทำได้เพียงมองดูพวกเรา หยางเฉินถอนหายใจรู้สึกสิ้นหวังกับพฤติกรรมฆ่าตัวตายของชายอ้วนน้อย โม่ชิงจวดไม่ได้ที่จะโต้กลับชายอ้วนน้อยว่า ผู้ทรงพลังจากโลกบูโบราณบนงั้นหรือ อย่างน้อยก็โชคดีมีสิทธิ์ได้5คำแรกส่วนคำว่า ทรงพลัง มันไม่เกี่ยวกับแกเลย การถูกหยางเฉินดูถูกเหยียดหยามนั้นไม่เป็นไร แต่บัดนี้กลับถูกหญิงสาวดูหมิ่นเหยียดหยาม ชายอ้วนน้อยรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกเหยียบย่ำอย่างรุนแรง ดวงตาของเขาฉายแววดุร้าย ตะโกนใส่โม่ชิงจู่อย่างโกรธจัดว่า นางสารเลวกล้าพูดมากเช่นนี้ได้อย่างไร รอฉันก่อนพูดให้จบก่อนเถอะคราวหน้าฉันจะสั่งสอนหล่อน แต่เธอดูสวยมากเลยนะฮิฮิ งั้นเธอควรคิดหาวิธีต้านทานความโกรธของฉันไว้ด้วยนะจ๊ะ แม้เจ้าอ้วนน้อยจะไม่ค่อยมั่นใจในใจนัก และพร้อมจะหลบหนีได้ทุกเมื่อ แต่คำพูดของเขาก็ยังคงหยิ่งยโสโอหัง ขณะที่อีกฝ่ายเริ่มโต้เถียงกันอีกครั้ง หยางเฉินก็เอ่ยว่า หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ถ้าอยากทำอะไรก็รีบทำซะ เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าอ้วนน้อยก็ตกตะลึงเช่นกัน ทันใดนั้นเจ้าอ้วนน้อยก็ร่ายรำดาบอาถรรพ์อีกครั้ง ทุกคนคิดว่าในครั้งนี้เจ้าอ้วนน้อยจะลงมือเอง แต่เจ้าอ้วนน้อยยังคงยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน ทว่ายอดฝีมืออีก3คนที่อยู่รอบๆรีบวิ่งเข้าหาหยางเฉิน ภาพนี้ทำให้ทุกคนงุนงงอย่างมาก เพราะเจ้าอ้วนน้อยปลดปล่อยทักษะออกมาเกือบทั้งวัน ราวกับว่ากำลังจะปลดปล่อยพลังออกมาเอง แต่ก็ยังไม่ออกไปสู้ เหล่ายอดฝีมือทั้งสามพลุ่งพล่านด้วยรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว เห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าพลังที่ยอดฝีมือคนเดียวปลดปล่อยออกมาก่อนหน้านี้มาก คราวนี้หยางเฉินก็เคลื่อนไหวเช่นกัน แม้เท้าจะไม่ขยับ แต่มือของเขาก็เปิดใช้งานทักษะทันที เมื่อผู้แข็งแกร่งทั้งสามปรากฏตัวต่อหน้าหยางเฉิน หยางเฉินก็โจมตีทันที รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่แผ่ออกมาจากหยางเฉินสกัดกั้นการโจมตีของนักบู๊ทั้งสามได้ทันที ขณะเดียวกันหยางเฉินก็พุ่งไปข้างหน้าพลังปราณในมือของเขากำลังรวมตัวเป็นหนึ่ง พลังงานอันน่าสะพรึงกลัวเข้าปกคลุมนักบู๊ทั้งสามทันที ทุกคนต่างประหลาดใจเมื่อเห็นหยางเฉินหายไปจากสายตา นักบู๊ทั้งสามก็ยังคงนิ่งเฉยราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาไม่หันกลับไปหาหยางเฉินทันที ชายร่างอ้วนที่อยู่ข้างๆก็ตกใจเล็กน้อยเช่นกัน จากนั้นก็ฟาดดาบอาถรรพ์อีกครั้ง ขณะที่ชายร่างอ้วนร่ายรำด้วยดาบ นักบู๊ทั้งสามก็เคลื่อนไหวในทันทีเช่นกัน พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองหยางเฉินกลางอากาศและปล่อยพลังโจมตีอันทรงพลังออกมาพร้อมกัน แต่ในขณะเดียวกันหยางเฉินก็ตบเข้าใส่พวกเขาทั้งสามทันที ตูม พลังงานอันน่าสะพรึงกลัวปะทะเข้ากับพวกเขาทั้งสามทันที ประตูคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟทั้งหมดสั่นสะเทือน รอยแตกนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนพื้นทันทีทำให้ทุกคนเซไปเซมา วินาทีต่อมาทุกคนก็เห็นหยางเฉินลงสู่พื้นและปรากฏตัวในท่าเดิม ส่วนผู้ทรงพลังทั้งสามที่ปลดปล่อยพลังออกมานั้น พวกเขาถูกตบกลับด้วยฝ่ามือของหยางเฉินโดยตรง เมื่อเห็นภาพนี้ทุกคนก็ตกตะลึง แต่เดิมความสามารถของหยางเฉินที่สามารถสังหารนักบู๊คนแรกได้ในทันทีนั้นเพียงพอที่จะทำให้ทุกคนประหลาดใจ คราวนี้นักบู๊ผู้ทรงพลังทั้งสามที่มีระดับวิถีบู๊ที่แดนนภาขั้น7ชั้นต้นโจมตีพร้อมกัน แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถต้านทานการโจมตีของหยางเฉินได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง ได้ยังไง แกทำแบบนี้ได้ยังไง แกเป็นใครกัน แก ชายอ้วนน้อยตัวสั่นไปทั้งตัว แม้แต่ริมฝีปากก็ยังสั่นเทาเขาจ้องมองหยางเฉินด้วยสายตาที่ทื่อๆด้วยความไม่อยากจะเชื่อ บทที่ 988 ก่อนหน้านี้ผู้แข็งแกร่งรอบตัวเขาถูกหยางเฉินสังหารไปในทันที แม้ชายอ้วนน้อยจะเห็นการโจมตีของหยางเฉินอย่างชัดเจน แต่เขาก็ยังเชื่อว่าเป็นเพราะความประมาทของตัวเอง แต่คราวนี้ชายอ้วนน้อยได้ใช้ทักษะวิชาลับของเขาไปแล้วทำให้นักบูทั้งสามปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถต้านทานหยางเฉินได้แม้แต่วินาทีเดียว ทั้งสามต่างถูกพลังของหยางเฉินซัดกระเด็นไปไกลในทันทีที่สัมผัสตัว ชายอ้วนน้อยเตรียมรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดไว้แล้ว แต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดว่าหยางเฉินจะทรงพลังได้ขนาดนี้ ภาพเบื้องหน้าของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ หากไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองชายอ้วนน้อยคนนี้คงไม่เชื่อว่ามันเป็นของจริง หยางเฉินมองชายอ้วนด้วยความดูถูกเหยียดหยาม รอยยิ้มประหลาดผุดขึ้นบนริมฝีปาก ในขณะนั้นแม้แต่ไปอยู่สู้และหมาชาวที่อยู่ข้างๆหยางเฉินก็ยังหวาดกลัวรัศมีของหยางเฉิน เพราะความตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้า พวกเขาจึงตกตะลึงไปด้วยอีกฝ่ายคือ นักบูผู้ทรงพลังทั้งสามจากโลกบูโบราณบน แม้แต่คนเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายโลกบูโบราณกลางได้ นับประสาอะไรกับการร่วมมือกันของทั้งสาม ถึงกระนั้นหยางเฉินก็ยังจัดการได้อย่างง่ายดาย สังหารทั้งสามได้อย่างง่ายดาย ภายในไม่กี่วินาที หมาชาวกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ฉันนี่ชื่นชมพี่เฉินมากขึ้นเรื่อยๆ พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีผู้ทรงพลังจากโลกบูโบราณบนมาถึงในอนาคต เราก็ไม่ต้องกังวล อู่ซงป้าพยักหน้าเห็นด้วย ถูกต้อง ถ้าไอสารเลวพวกนี้จากโลกบูโบราณบนกล้ามา ท่านหยางจะฆ่าพวกมันใครกล้าต่อต้านท่านหยางจะต้องตาย ในฐานะศิษย์ของหยางเฉินเหอชิงหลงก็ฉายแววตื่นเต้นเช่นกัน ด้วยพละกำลังอาจารย์ของฉันในตอนนี้ หากเขาสามารถบรรลุถึงระดับโลกบูโบราณบนได้ เขาก็เพียงพอที่จะทำให้เหล่าสำนักอันทรงพลังที่นั่นสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวแล้ว ฝ่ายหยางเฉินทุกคนต่างมั่นใจในความสามารถของเขาอย่างเต็มเปี่ยม และนี่คือสิ่งที่พวกเขาหวังจะได้เห็น เมื่อหยางเฉินแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจะได้รับการสนับสนุนไปด้วย และบ้านเรือนของพวกเขาจะไม่ถูกทำลายโดยผู้มีอำนาจจากโลกบูโบราณบนอีกต่อไป ในขณะนี้ทุกคนต่างยกย่องหยางเฉิน และตะโกนใส่เจ้าอ้วนน้อยอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งสังหารผู้ทรงพลังไป4คนด้วยตนเอง ยังไงยังงั้น พวกเขาไม่กลัวเจ้าอ้วนน้อยที่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไป ก่อนที่หยางเฉินจะออกมาจากศาลาสมบัติ พวกเขาต่างก็ตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อได้ยินข่าวว่าเจ้าอ้วนน้อยมาถึงโลกบูโบราณกลางแล้ว พวกเขาไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้อย่างสงบนิ่ง คอยดูถูกเจ้าอ้วนน้อยผู้ทรงพลังที่อยู่ตรงหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นโอกาสที่หยางเฉินมอบให้พวกเขา ชายอ้วนน้อยโกรธมาก แต่กลับยิ่งหวาดกลัว เขาไม่คิดว่าหยางเฉินจะน่ากลัวได้ขนาดนี้ เขารู้ดีว่าเหลือทางเลือกเดียวคือการหลบหนี แต่ก่อนจะหลบหนีชายอ้วนน้อยก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เขาอยากรู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ชายอ้วนน้อยจ้องมองหยางเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ไอ้หนูถึงแม้แกจะแข็งแกร่งมาก แต่แกก็เทียบชั้นกับสำนักในโลกบูโบราณบนของพวกเราไม่ได้ นับประสาอะไรกับสำนักแดงของเรา ฉันแค่สงสัยจริงๆว่าแกใช้วิธีอะไรเมื่อกี้และทำไมแกถึงสามารถสังหารเหล่าผู้รับใช้วิญญาณแห่งสำนักแดงของพวกเราได้ ถึงแม้ผู้รับใช้วิญญาณเหล่านี้จะเป็นเพียงระดับต่ำสุดในสำนักแดง แต่ก็ไม่มีทางที่จะถูกกำจัดได้ง่ายๆ ด้วยผู้ไร้ค่าจากสำนักในโลกบูโบราณกลางอย่างแก แต่แกคงกำจัดเหล่าผู้รับใช้วิญญาณแห่งสำนักแดงของเราไปแล้ว2 ครั้ง ติดต่อกัน พลังชีของแกก็ถูกกลืนกินไปอย่างหนักแล้วมิใช่หรือ บัดนี้แกแค่แซงทำเป็นสงบ ถ้าแกไม่อยากให้ฉันฉวยโอกาสฆ่าแก ก็บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าแกใช้วิธีไหน หยางเฉินหัวเราะไม่กลัวชายอ้วนน้อยเลยสักนิด เพราะหยางเฉินรู้ดีว่าคนที่แซงทำเป็นสงบคือชายอ้วนน้อยเอง เมื่อเห็นหยางเฉินยังคงดูถูกเขา ชายอ้วนน้อยก็กระตุกปากด้วยความโกรธ เขาอดไม่ได้ที่จะชี้ดาบอาถรรพ์ในมือไปที่หยางเฉิน และตะโกนอย่างโกรธจัดว่า ไอ้เวรแกหัวเราะอะไร ตอบคำถามฉันมาเร็วๆ ไม่งั้น ฉันจะลงมือนะโว้ย แม้ชายอ้วนน้อยจะพูดเช่นนั้น แต่มันก็เป็นเพียงการคาดเดาของเขา เขาคิดว่าหยางเฉินอาจจะอ่อนแอมากในตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้คิดจะลงมือทำอะไร ชายอ้วนน้อยก็เตรียมตัวไว้แล้ว หากหยางเฉินกล้าโจมตี เขาคงจะหันหลังกลับและหลบหนีทันที เขาจะไม่มาที่นี่เพียงลำพังอีก เว้นแต่จะมีปรมาจารย์จากนิกายของพวกเขาที่แข็งแกร่งกว่ามากับเขา หยางเฉินกล่าวว่าผู้รับใช้วิญญาณที่ตายแล้ว ฟังดูน่าทึ่งแต่พลังของมันกลับไม่แข็งแกร่งนัก มันไร้สาระ ตอนแรกฉันคิดว่าแกเป็นแค่ขยะจากโลกบูโบราณบน แต่ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นขยะยิ่งกว่าขยะจากโลกบูโบราณกลางเสียอีก ฉันรู้มานานแล้วว่าคนทั้งสี่ที่อยู่รอบตัวแกเป็นแค่ซากศพเดินได้ ไม่มีสติสี่ศพ รัศมีที่พวกมันเปล่งออกมาดูแข็งแกร่งมาก แต่พลังที่แท้จริงนั้นไร้สาระสิ้นดี เป็นแค่ภาพลวงตา บทที่ 3989 เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินเจ้าอ้วนน้อยก็ตกตะลึงอย่างที่สุด เจ้าอ้วนน้อยมั่นใจในเจ้าวิญญาณมรณะผู้ทรงพลังในสำนักแดงของตนมาโดยตลอด เพียงแค่ได้ยินคำว่าผู้รับใช้วิญญาณมรณะคำนี้ก็ทำให้เจ้าอ้วนน้อยรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยม อย่างไรก็ตามเจ้าอ้วนน้อยก็ตระหนักถึงข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆในตัวผู้รับใช้วิญญาณมรณะของสำนักแดง เช่นกัน หากคนที่นำพวกเขาอ่อนแอเกินไปพลังของเจ้าวิญญาณมรณะก็จะอ่อนแอลง และพวกเขาจะไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ที่แท้เจ้าอ้วนน้อยเองก็อ่อนแอและเพราะผู้แข็งแกร่งระดับสูงยังไม่สามารถเข้าสู่โลกบูโบราณกลางได้สำเร็จในขณะนี้ เจ้าอ้วนน้อยจึงนำเจ้าวิญญาณมรณะที่อ่อนแอกว่ามาด้วยเพียงไม่กี่คน เพื่อความปลอดภัยของตนเอง ชายอ้วนน้อยจึงรีบนำผู้รับใช้วิญญาณมรณะสี่คนมาด้วยทันที เขาคิดว่าผู้รับใช้วิญญาณมรณะสี่คนนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะกวาดล้างทั่วทั้งโลกบูโบราณกลาง และเพียงพออย่างยิ่งที่จะจัดการกับเหล่านักบูที่นั่น อย่างไรก็ตามชายอ้วนน้อยไม่เคยคาดคิดว่าผู้รับใช้วิญญาณมรณะที่เขาภาคภูมิใจจะถูกหยางเฉินสังหารทันที และหยางเฉินก็มองเห็นเบาะแสได้ในทันใด ดวงตาของชายอ้วนน้อยเบิกกว้าง พลางถาม แกรู้ได้อย่างไรว่าพวกมันเป็นผู้รับใช้วิญญาณมรณะ หยางเฉินเยาะเย้ย แกไม่มีสิทธิ์รู้ หยางเฉินสังเกตเห็นมานานแล้วว่าชายสี่คนรอบตัวชายอ้วนน้อยมีสีหน้าไร้อารมณ์ ไม่ว่าสถานการณ์จะร้ายแรงเพียงใด สีหน้าของพวกเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขาจึงเฝ้าสังเกตอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ท้ายที่สุดแล้วบุคคลทั้งสี่ที่แปลกประหลาดและทรงพลังเหล่านั้นดูน่าสะพรึงกลัวและน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ในความคิดของหยางเฉิน หากเขาต้องการแก้ไขปัญหานี้ เขาต้องกำจัดผู้ทรงพลังทั้งสี่คนนี้เสียก่อน ท้ายที่สุดแล้วแค่คนคนเดียวที่โดดเด่นก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวแล้ว หลังจากสังเกตครู่หนึ่ง ผู้รับใช้วิญญาณมรณะคนแรกก็ถูกชายร่างอ้วน ควบคุมตัวและรีบวิ่งเข้ามา สำหรับคนอื่นๆ พวกเขาต่างงุนงงกับการกระทำของชายร่างอ้วน ในที่สุดก็คิดไปเองว่าเขาแค่เต้นระบำไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น โดยไม่ได้คิดอะไรมากนัก แต่หยางเฉินที่ใส่ใจก็มองเห็นเบาะแสทันที พลังของร่างนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของชายร่างอ้วน แม้ว่าหยางเฉินจะค่อนข้างประหลาดใจกับวิธีการนี้ แต่เมื่อไม่นานมานี้เขาก็ได้พบกับทักษะลับที่คล้ายกันนี้ ระหว่างที่กำลังค้นหาหนังสือโบราณในศาลาสมบัติของคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟ ว่ากันว่าวิธีการนี้เคยถูกใช้โดยบุคคลในโลกบูโบราณกลางมาก่อน และจำนวนผู้ทรงพลังที่สามารถทำได้นั้นมีน้อยมาก และค่อยๆสูญหายไป หยางเฉินเห็นเพียงแวบเดียวไม่ได้มองเข้าไปใกล้ต่อมา เขาก็พบว่าเจ้าอ้วนน้อยก็ใช้วิธีที่คล้ายคลึงกัน การฝึกฝนวิธีนี้ช่างโหดร้ายยิ่งนัก ต้องใช้วิธีการต่างๆ เพื่อปราบผู้มีอำนาจจากนั้นจึงใช้กำลังทำลายวิญญาณของพวกเขา จากนั้นวิญญาณที่ถูกหลอมขึ้นด้วยทักษะลับก็ถูกบรรจุไว้ในตัวผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ นับจากนั้นร่างเหล่านี้จะถูกควบคุมโดยผู้ที่ใช้ทักษะลับ พวกเขาจะสูญเสียสติสัมปชัญญะดั้งเดิม เพราะแท้จริงแล้ว พวกเขาคือผู้แข็งแกร่งที่วิญญาณได้ถูกทำลายไปแล้ว พูดให้ถูกคือผู้รับใช้วิญญาณมรณะเหล่านี้ก็เหมือนกับคนตาย วิญญาณของร่างดั้งเดิมถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง และวิญญาณที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้น น่าจะไม่ใช่มนุษย์ เพียงแต่ทำหน้าที่ควบคุมร่างกายนี้ เช่น กินขี้เยี่ยวเท่านั้น ดังนั้นผู้รับใช้วิญญาณมรณะผู้บริสุทธิ์จึงไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นต่อหน้าต่อตา ใบหน้าของพวกเขาไร้อารมณ์ และพวกเขาไม่ยอมพูดอะไรสักคำภายใต้คำสั่งของเจ้านายพวกเขาจะปลดปล่อยพลังอำนาจของตนออกมาเหมือนกับเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความปราณี เมื่อเหล่าผู้รับใช้วิญญาณมรณะเหล่านี้ถูกหลอมขึ้น พวกเขาจะถูกหลอมรวมด้วยพลังวิญญาณอันทรงพลังผ่านวิธีการพิเศษ เมื่อรวมกับร่างกายที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว พวกมันจึงเกิดเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ดังนั้นผู้รับใช้วิญญาณมรณะแต่ละคนจึงมีพลังอันน่าสะพรึงกลัว แน่นอนว่าผู้รับใช้วิญญาณมรณะเหล่านี้จะปลดปล่อยพลังสูงสุดได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้านายผู้ควบคุมพวกเขา ยิ่งผู้ควบคุมแข็งแกร่งเท่าใด พลังของผู้รับใช้วิญญาณมรณะก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หากผู้ควบคุมอ่อนแอเท่าใด พลังที่ผู้รับใช้วิญญาณมรณะปลดปล่อยออกมาก็ยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น ผู้รับใช้วิญญาณมรณะทั้งสี่นี้แข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่เนื่องจากชายอ้วน ผู้ควบคุมพวกเขาอ่อนแอเกินไป พวกเขาจึงไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดออกมาได้ เมื่อหยางเฉินพบว่าชายอ้วนตัวน้อยกำลังใช้วิธีนี้ เขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลย เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าวิชาลับที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่กี่วันก่อนจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ว่าหยางเฉินจะมองเห็นการโจมตีของผู้รับใช้วิญญาณมรณะคนแรกได้ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับวิชาลับเช่นนี้ และเขาก็รู้สึกไม่มั่นใจอย่างยิ่ง เหตุผลที่หยางเฉินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยความมั่นใจเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาไม่อาจหลบหนีได้ในตอนนั้น หยางเฉินตระหนักดีว่ารัศมีอันทรงพลังที่แผ่ออกมาจากผู้รับใช้วิญญาณมรณะได้โอบล้อมเขาไว้แล้วทำให้ทุกคนตกใจและถอยหนีไม่สามารถเข้าใกล้ได้ แม้ว่าหยางเฉินจะหลบได้ก็ต้องใช้พลังงานของเขาจำนวนมาก หากเขาหลบได้พลังภายในของเขาเองจะหมดลง และเมื่อผู้รับใช้วิญญาณมรณะโจมตีครั้งที่สอง พลังต่อสู้ของหยางเฉินก็จะหมดลงอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นหากหยางเฉินใช้วิธีหลบเลี่ยงเขาคงถึงคราวเคราะห์ ดังนั้นหยางเฉินจึงเลือกที่จะยืนนิ่งเสี่ยงดวงเดิมพันได้เลยว่านั่นคือผู้รับใช้วิญญาณมรณะที่อยู่ตรงหน้าเขา ตราบใดที่ผู้ทรงพลังเบื้องหน้าเขาคือผู้รับใช้วิญญาณมรณะอย่างแท้จริง ด้วยพลังควบคุมที่จำกัดของชายอ้วนน้อย พลังที่แท้จริงของผู้รับใช้วิญญาณเหล่านี้ย่อมมีจำกัด ขณะเดียวกันหยางเฉินก็สามารถโจมตีด้วยความเร็วสูงสุด ปลดปล่อยวิชาลับ เพื่อบังคับผู้รับใช้วิญญาณมรณะเบื้องหน้า แน่นอนว่าสิ่งนี้ต้องอาศัยการสัมผัสตัวอีกฝ่าย ผลลัพธ์สุดท้ายพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าการเดิมพันของหยางเฉินได้ผล สิ่งมีชีวิตที่พุ่งเข้ามาหาเขาคือผู้รับใช้วิญญาณมรณะอย่างแท้จริง และพลังของมันได้รับผลพวงจากพละกำลังของชายอ้วนน้อย ยิ่งไปกว่านั้นหยางเฉินสามารถควบคุมผู้รับใช้วิญญาณมรณะได้สำเร็จ และผู้รับใช้วิญญาณมรณะก็สูญเสียการควบคุมของชายอ้วนน้อยไปในทันที ชายอ้วนเครียดจนไม่สามารถปลดปล่อยพลังใดๆเพิ่มเติมได้ นี่คือวิธีที่ผู้ทรงพลังทั้งสี่ถูกหยางเฉินสังหารทันที หากคนทั้งสี่ที่อยู่รอบๆชายอ้วนน้อยเป็นนักบู๊ธรรมดาหยางเฉินรู้ดีว่าครั้งนี้เขาจะตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรง เพราะด้วยบุคคลสำคัญมากมายที่ต้องปกป้อง หยางเฉินจึงไม่สามารถหลบหนีเพียงลำพังได้อย่างแน่นอน เมื่อรู้ว่านักบูที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสี่ที่ล้อมรอบชายร่างอ้วนน้อยล้วนเป็นผู้รับใช้วิญญาณมรณะ หยางเฉินก็กลายเป็นผู้กล้าหาญและมั่นใจขึ้นมาทันที แม้ชายร่างอ้วนน้อยจะพยายามควบคุมผู้รับใช้วิญญาณมรณะทั้งสามอย่างเต็มที่อีกครั้ง แต่หยางเฉินก็ยังคงไม่หวั่นไหว เพราะเขาคาดการผลลัพธ์ไว้นานแล้ว เมื่อผู้รับใช้วิญญาณมรณะทั้งสามคนโจมตีพร้อมกัน หยางเฉินก็โจมตีอีกครั้ง ทันใดนั้นหยางเฉินก็ยิ้มให้ชายร่างอ้วนน้อยและกล่าวว่า เอาล่ะ ฉันจะแสดงวิธีควบคุมผู้รับใช้วิญญาณมรณะให้แกดู เมื่อหยางเฉินพูดจบ เขาก็รีบผนึกมือไว้ ทันใดนั้นผู้รับใช้วิญญาณมรณะทั้งสี่ที่ทุกคนเชื่อว่าตายไปแล้ว ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันในทันที